ชาวแซฟแปดแปดทุกท่านเลยนะคะ ตื่นเต้นนะ <laughs> ตื่นเต้นเลยเพราะว่าจริงๆเรียกได้ว่าครั้งนี้มาเนี่ยมัน มั่นใจว่าทุกคนต้องทักแน่
แน่นอน
ไหนใครเคยเจอคุณแมงปอชลธิชาล่องเรือครั้งที่หนึ่งบ้างครับ
เจอ
เออ
ครั้งที่สอง
เจอ
และครั้งล่าสุด
เจอ
ผอมลงไหม
เจอ ผอมลงแน่
ผอมลงเยอะมาก
คนละคนเลย
ผอมลงเป็นคนละคนเลยนะคะครั้งที่สำคัญ มากๆของปอเลยที่แบบคนทัก
ครับ
เยอะมากๆเลยคือครั้งที่เราได้ไปที่พัทยากัน
โอ้ครับ
อันนั้นแบบขึ้นไปมีแต่คนโอ้โหนี่ใช่แมงปอเหรอ
อ่า อ่า
ตอนนั้นปอหนักหกสิบแปดกิโลนะคะเกือบเจ็ดสิบ
อืม
ครับ
นะคะแล้วก็ ตอนนั้นก็เครียดเหมือนกันเพราะว่าพยายามแล้วทุกวิถีทางในการลดน้ำหนักนะคะไม่ว่าจะทานคลีนออกกำลังกาย
อืม
เอ่อลดอาหารหรืองดอาหาร ก็
ไม่ลง
มันมันไม่ลงเลยไม่ลงจริงๆเคยได้ยินไหมคะคำว่า แค่เดินผ่านหม้อข้าวก็อ้วนแล้ว
ใช่
คือเป็นแบบนั้นจริงๆนะคะคือพยายามอดอาหารยังไงก็ไม่ลดเลยนะคะแล้วก็ที่สำคัญมันจะตามมาด้วยพวกโรคภัยต่างๆนะคะของปอที่เจอก็คือกระเพาะแล้วก็กรดไหลย้อน
เออ อืม
อันนี้เป็นหนักมาก
อืม
อืม
นะคะ
อยากทราบว่าให้คุณแมงปอเล่านิดหนึ่งครับว่า
ค่ะ
ก่อนที่จะลดได้ขนาดเนี้ยเราพยายามมามากแล้วถูกไหมครับ
ใช่ค่ะ
เคยทำวิธีไหนมาบ้าง แล้วก็เกิดผลอะไรบ้าง
ก็ ออกกำลังกายนะคะ
อืม
ลดอาหารงดอาหาร
อืม อืม
ทานคลีน
อืม
ไอ เอฟ ก็ทำมาแล้ว
โอ้ครับ
อืม
ทุกวิถีทางค่ะแต่ว่าไม่ลงจริงๆ
ครับ
อืม
อันนี้คือปอก็เครียดนะคะตอนนั้นว่าเฮ้ยเราดู YouTube เราดูคนนู้นคนนี้ทำอย่างนั้นก็ลดทำอย่างนี้ก็ลด
อืม
ทำไมเราไม่ลดเลย
อืม
ตอนนั้นทำอยู่นานไหมครับ
ก็จริงๆอ่ะก่อนหน้าที่จะไปคอนเสิร์ตที่พัทยาก็ทำนะคะแต่ว่ามันมีแต่เพิ่ม
ครับ อืม
จริงๆเพราะว่าพอพอเป็นกรดไหลย้อนปุ๊บเนี่ยจะไม่ทานก็ไม่ได้
อืมแต่ทานไปก็ทรมาน
มันมันจะมีกรดในกระเพาะ ใช่ค่ะนอนก็นอนไม่ได้เครียดยิ่งเครียดเราก็ยิ่งรู้สึกหิว
ครับ
รู้สึกอยากทานอะไรเงี้ยค่ะ
ครับ แสดงว่าออกกำลังกายมาก็แล้วอดอาหารก็แล้วไม่กินก็แล้ว
ใช่ ค่ะ ค่ะ
ทานทำ ไอ เอฟ ก็แล้วก็ยังไม่ลดสักที
ก็ยังไม่ลดสักที
จนได้มาเจอ
แซฟเวย์เนี่ยแหละค่ะ
ตัวนี้นั่นเองนะครับอ่าถือไว้เลยถือไว้เลย
ใช่
อ่า
ช่วยเล่าหน่อยครับว่าหลังจากเจอแซฟเวย์แล้วเป็นยังไงบ้างครับ
คือ คืออย่างนี้นะคะ เอ่อมีมีคนบอกปอมาว่าเฮ้ยไหนลอง ลองทานโปรตีนดู ต้องบอกยอมรับเลยว่า ทานยี่ห้ออื่นมาบ้างแต่ว่าไม่เห็นผล นะคะไม่เห็นผลจริงๆทานควบคู่กับออกกำลังกายก็ยังรู้สึกว่าไม่มีการเปลี่ยนแปลงแต่ว่าวันนั้นโชคดีท่านประธาน
ครับ
ให้แซฟเวย์มาลองดูนะคะก็เลยลองทานปรากฏว่าพอทานแล้วเนี่ยความรู้สึกแรกคืออร่อยมากความรู้สึกที่สองคือเราไม่รู้สึกหิวระหว่างวัน คือทานไปแล้วมันปกติเป็นคนชอบกินจุกจิกอะค่ะขนมเดี๋ยวเดินไปหยิบตรงนั้นตรงนี้คือขนมมีทุกที่ทุกจุดเลยในบ้าน
ครับ อืม
แต่ว่าพอทานแซฟเวย์เข้าไปเราไม่มีความรู้สึกว่าอยากทานขนมพวกนั้นเลย
อืม
แล้วก็ไม่ได้รู้สึกว่าเรา ทรมาน
ตอนนั้นทานมื้อแรกนี่คือมื้อไหนครับ
เอ่อปอปอจะดูจากน้ำหนักของตัวเองนะคะตอนนั้นอย่างที่บอกว่าน้ำหนักหกสิบแปดก็เลยเอ๊ะถ้าทานซองเดียวไม่น่าจะพอสำหรับปริมาณโปรตีนในแต่ละวันที่เราจะต้องได้รับเข้าสู่ร่างกายก็เลยเลือกทานเป็นมื้อเช้ากับมื้อเย็น
ครับ
นะคะก็คือแทนแทนมื้ออาหารเลยในเช้ากับเย็นแต่ส่วนกลางวันปอบอกได้เลยนะคะว่าปอจัดเต็ม
อืม อืม
คืออยากทานอะไรก็ทานข้าวมันไก่เอยอะไรเอยคือทานทุกอย่างเพียงแต่ว่าพอมาตอนเย็นปุ๊บเราก็แซฟเวย์แทนมื้ออาหารไป
หลังจากทานเนี่ยในช่วงแรกเนี่ยรู้สึกเป็นยังไงบ้างครับ
ค่ะ สบายตัวนะคะคือคืออย่างที่ปอบอกว่าไม่ได้รู้สึกว่าทรมานอะไรเลยคือแบบมันกลับมันกลับแบบว่าจดจ่อที่แบบเฮ้ยเดี๋ยวพรุ่งนี้เช้าฉันจะต้อง
อืม
แซฟเวย์แล้วเฮ้ยมันจะหมดหรือยังไม่ได้นะหมดไม่ได้นะเพราะว่าถ้าหมดแล้วฉันต้องไปกินอาหารอย่างอื่นมันเริ่มรู้สึกไม่ไม่ใช่สำหรับเราเออสำหรับเราแล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม แล้วก็มีกำลังมีพลังปกติ
มีพลังปกติสดชื่นค่ะไม่ได้รู้สึกซึมหรือว่าง่วงนอนระหว่างวันเลย
อืมหลังจากทานไปแล้ว
ค่ะ
เป็นยังไงบ้างครับผลลัพธ์
ภายในระยะเวลาสามเดือนนะคะปอสามารถลดไปได้สิบหกกิโล
โอ้โห จาก หกสิบแปด ตอนนี้เหลือ
ตอนนี้เหลือห้าสิบสองกำลังเข้าสู่ห้าสิบเอ็ดนะคะ
ติดต่อสั่งซื้อหรือสมัครตัวแทนจำหน่ายกับทีมงาน เค เค ออนไลน์ เท่านั้นเพื่อรับสิทธิพิเศษเรียนวิธีทำธุรกิจออนไลน์ ด้วยระบบโปรโมทอัตโนมัติ ไม่ต้องเสียเงินยิงแอด ฟรี